ในสถานการณ์บนโลกใบนี้อยากให้ทุกคนตระหนักอย่างยิ่งสิ่งที่สำคัญที่สุดณเวลานี้ไม่ใช่เงินทอง ไม่ใช่ชื่อเสียง ไม่ใช่อำนาจ ไม่ใช่สิ่งที่ดลบันดาลซึ่งความสุขของครอบครัว ไม่ใช่โชคลาภไม่ใช่วาสนา แต่ณเวลานี้สิ่งที่สำคัญที่สุดของเมืองไทยของโลกใบนี้ นั่นก็คือชีวิต เพราะฉะนั้นแล้วไม่มีอะไรสำคัญกว่าชีวิต อย่าดำรงตนในความประมาท เพราะว่าภัยพิบัติจากนี้เป็นต้นไป โลกเราไม่เหมือนเดิม โลกของเราเข้าสู่สิ่งที่เราจะต้องควรพิจารณาและระมัดระวัง เงินทองไม่สามารถซื้อแม้กระทั่งชีวิตและสุขภาพอันยั่งยืนได้ เงินทองไม่สามารถซื้อความตายได้ หากเรามีชีวิตอยู่ แม้แต่มีอาหาร มีน้ำ มีอากาศหายใจ และทุกท่านที่อยู่ถึงวันนี้ขอแสดงความยินดีที่ท่านได้อยู่บนโลกใบนี้อย่างสมเกียรติ เพราะท่านรักษาสิ่งที่มีค่าที่สุดนั่นคือชีวิตเอาไว้อย่างสมบูรณ์แบบ นี่คือสิ่งที่โชคดีที่สุดนั่นเองครับ